หลวงปู่ไพ่นี่ เออพักเที่ยงว่า สแตนบายอยู่หมองนี้เลยกลางป่าเลยมันนี่ เมื่อนี้ส่งท้ายปีเก่าเลยปู่เอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้อแลง สิพาขึ้นไปสวดมนต์ถึงศาลาเด้อมื้อแลงเด้อ อ่าอ่า ญาติโยมใครอยากร่วมก็มาเด้อมื้อแลงสวดมนต์ ข้ามปีอยู่วัดไตรสิกขาก็มีนะ นะปู่นะพาปู่สวดมนต์ให้ปู่ปีใหม่ ปู่ไปไสบ้านี่ หลวงปู่อยากไปไสหลวงปู่ ปีใหม่ปีนี้เงียบบ่ปู่โควิดระบาดปู่ไปทางไหนนี่ เพื่อที่เข้ากุดกลางน้ำเลย หลวงปู่อยากไปกุดกลางน้ำแล้วหลวงปู่ อู้บรรยากาศวันนี้ดีขนาดนี้ปู่ โอ้ใหม่มาเลยเย็น ต้นการกาวเฟื่องก็เอาไว้ลายแล้วปู่ เตรียมไว้งานวันนัดผมให้ปู่เลย เออเวลา วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดครูบาที่ไปเอาหนังสือได้สามพันเล่ม ที่ขอนแก่น ค่าพิมพ์หนังสือหนึ่งแสนห้าพันบาทเฮ้ย ปู่ดีปะ ดีวะดีวะให้พรครูบาแม่สันให้พรปีใหม่ด้วย ให้พรปีใหม่หน่อยเร็ว เอวังหยัง เอวังโหตุ สิทธมัทุ อิทังพลัง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง โอ้ยไมแต่อยากไปเว้ยให้พรกับบ่จบ ปู่อยากไปอย่างเดียวครับไปดีได้ตกบ่เบิ่งเลย มันตกได้ โอ้เข้าไปกุดกลางน้ำเนาะมื้อนี้เนาะเฮา โอ้หลวงปู่มาจอดอยู่นี่ หลวงปู่ฉันเพลแล้วสัญญาเที่ยงแล้ว ก็ออกมาเล่น โอ้วัดปู่นี่ห่มร่มรื่นดีขนาดเลย ปู่ก็ขับรถเก่งปู่ หลวงปู่เราเป็นตะแพงค่ะ หลวงปู่สดชื่นขนาดชั่วมือนี่ เนาะปู่เนาะเลี้ยวเข้านี่เร็ว สิพาเข้าไป ชมสถานที่ อ่าจะพาหลวงปู่เข้าไปดูโอ้เห็นหมองนอนให้นกใหม่เลยเรียบร้อยแล้วนกเป็ดมีหมอนนอนแล้วมัน นกเป็ดเนี่ยปู่มีบ่อนอนแล้ว เนี่ยปู่เข้าไปดีนะ อย่าตำเลยตำเลยตำเลยบ่เบิ่งเลย มือเพิ่นตำได้ตำได้ อย่าไปตำเลยค่อยๆไป เออครับเข้าไปดีๆได้สะพานมันแคบไปได้สะพานนะ สะพานนี่ไม่เหมือนสะพานเหล็ก โอ้ทางผุนกับแพร่นั้น โอ้เที่ยงแล้วดอกบัวปู่นี่ยังบานสะพังเลย ว่าธรรมดาเลยบัวเนี่ยปู่ มันบานเนาะปู่เนาะ บัวงามบัวงาม บัวงามงาม โอ้นกยูงก็เหลือตัวเดียวแล้วนกยูงไปใส่ละ หลวงปู่นกยูงปู่ไปใส่ โอ้มันกินอาหารอยู่นี่นกยูง นกยูงนกยูง พญาหงส์ ตัวหนึ่งฟักไข่แล้ววะ โอ้ยังอยู่โอ้นกยูงมันตกใจ หงส์เหลือสี่ตัว สี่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 เหลือสี่ตัวนี่ก็อีก อีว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 ี อีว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 ี อ่าหงส์ก็มีอาหาร ผักตบก็เป็นแพร บัวก็บานสะพรั่งเลย หลวงพ่อคือเบิ่งขาแค่หลวงปู่นี่ ฮะหลวงปู่ก็บ่หนาวเลยเนาะหลวงปู่เนาะ เว้าในแม่หลวงปู่เว้าดู นกขาวคันคืออะไรปู่ กูกูกูหยัง กูกูกาห้องคืออะไรปู่ บ้างที่งัวเห็นคืออะไร อาลีหลาอาดบ่ปู่บ่ ปู่ไปใส่เมื่อเช้านี่ เมื่อเช้านี่ปู่ไปใส่ ฮะ ปู่ไปยังเมื่อเช้า เฮ็ดบุญให้ปู่แก้วบ่ ปู่แก้วปู่แก้วปู่แก้ว ปู่แก้ว คันนิโนพระครูอย่างก็ว่าชื่อเราครับดีๆเลยครับไปเรื่อยๆซ่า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  ไปซ่าซ่าไปซ่าซ่าเด้อเข้าไปกุฏิกลางน้ำเด้อ อ่าอ่าไปเฮ็ด พาธิกรรมให้ปู่แก้วบ่ปู่ปู่ ยังจำได้ในปีผมมาเฮ็ดทางลงไปโน่นนะมานั่ง ขอกินกาแฟน้ำเหล้าอยู่วังพระหินองค์นี้นะตะกี้มันมีกระต๊อบอยู่วังลานถ้ำเก่า ปู่แก้วเรามาอยู่ปีสี่ศูนย์ แม่นบ่สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ที่ขาท่านมีไฟฟ้าจ้อยสมัย ครูบามาเฮ็ดทางลงไป อุ้ยทางดงเข้าไปนี่หั่น ธรรมชาติมันบ่ล่ะว่าเลย ธรรมดาเลยมาเฮ็ดอยู่นี่ปู่เอ้ย โอ้หงปู่มันกินผักตบ กินผักตบขนาดเลยหง พญาหง พญาหงสม ไปดีๆไปดีๆจอดจอดจอดสต็อป โอ้บัวมันยังบานขนาดเลยดอกบัวโอ้ยเบิ่งสีแดง จึงครึ่งอยู่ผู้ พุ่น มีน้ำพุอีก บัว แล้วนี่ก็มีแต่บัวกุดเนี่ยปู่นี่บัวลายขนาดเลย โอ้ ทางพี่ก็มีแต่บัวงามๆเลยปู่เอ้ย บัวปู่มีแต่ดอกงามๆเลยปู่โอ้ มันงามอีหลี งาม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 ยางแห้งหนาวแห้งออกดอกบัวนี่พุ่นนะ เต็มที่เลย อืม มีดอกบัวมีผักตบให้หงส์ เวียนว่ายโอ้กลางคืนนกเป็ดมานอนอยู่นี่ เต็มที่เลยนะ แม่นว่าปู่ดีบ่ ดีบ่ครูบาเฮ็ดดีบ่ ดีคือบ่ดี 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 ดีบ่ ดีบ่ เนี่ย เออ อ่ะอ่ะลูบหัวปู่ลูบปู่ ลูบหัวปู่ดูอ้าปู่คือเก่งฮะมื้อนี้ปู่นี่ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นหาครูบาไปเด้อ แล้วเออเงยหน้าขึ้นได้แม่ เก่งฮะหลวงปู่คนหงมันมาเบิ่งปู่แล้วคุณ โอ้ถอดมาหยังแว่นตาบาดนี้ ปู่ถอดมาหยัง มามาท่านยืนมา ยืนมายืนมาสุดๆ โอ้คือเก่งแฮะวะเอาให้ครูบาใส่ก็ได้บัดนี้ ปู่นี่บ่ธรรมดาเลยปู่นี่โอ้ปู่นี่เราเก่งเลยปู่ เนาะปู่เนาะปู่คือเก่งแฮะวะ อืมหลวงปู่นี่ ไปไปไปครับเอา กะล็อก สิพาไป สิพาไปได้บัด อู้ โอ้ดอกบัวนี่มันลายแท้เลยปู่ ลายขนาดดอกบัวมื้อนี้บานลายแท้ อู้ตะเว้นเที่ยง ตะเว้นเที่ยงแล้วดอกบัวยังบานอยู่ไหม บ่ธรรมดาเลยบัวเนี่ยปู่นี่ อู้ปู่เบิ่งดูปู่ตะเว้นเที่ยงมันยังบานอยู่เลยปู่ จะอ่อนมันลายแท้ว้าพุ่นน่ะ ตะเว้นเที่ยงแล้วมันยังบานอยู่ไหม อู้พุ่น มื้อเที่ยงแท้ๆเลยดอกบัวเรา ลายขนาดพุ่นน่ะ แหม กล้วยไม้เหลืองก็ออกแล้วปู่กล้วยไม้สีเหลือง น่ามีกล้วยไม้เหลืองแล้วนะ อู้ดอกสีเหลืองก็มี ดีปะดีปะ ดีปะ อู้บัวนี่มันบานขนาดเลยดอกบัว พูดนะ นกเป็ดไปทางไหนเบิดนอมื้อนี้นกเป็ดลงไปนองไต เลาะข้าง ปู่จะไปไหวเลยไหมค่อยๆ slowly อู้มีทั้งดอกสีม่วงดอกสีเหลือง อันนี้สีชมพู เป็นกระจูกระจูมจูมจีมมัน ดอกกล้วยไม้กับบานแล้วบ่ได้เข้ามาหลายมือแล้ว เป็นจูมเป็นจีออกเลย เนาะปู่เนาะ เนาะปู่เนาะปู่เข้าดีๆได้เลี้ยวไปดีๆได้อย่าไปต่ำเลย ต่ำก็ได้เลยค่อยๆไปได้ อู้เก่งฮะขับรถชั่วโมง ขับรถเข้ากุฏิได้ล่ะ บ่ธรรมดาเลยปู่ที่เข้ามายังวะนี่มองยางเนี่ยบ่แม่นมองรถไปเลย ปู่นี่เก่งหลวงปู่เราเก่งคือหยัง เนาะปู่เนาะ เก่งขนาดเลย บ่ายแล้วก็ยังหนาวอยู่เนาะปู่เนาะมืดตึ๊บมาเนี่ยฝนสิตกบ่มื้อนี้ ครูบาไปมื้อนี้อันนั้นลงมาอยู่ดิเห็นอยู่ได้ปู่เอ้ยมื้อนี้เขาห้องบ่มาหลายเขาบ่เอิ้นมาครูบาเอิ้นให้เขาหน่อยเดียวนะงูเขียวบ่มาว่ามื้อนี้งูเขียวงูเขียวครูบาเห็นมันอยู่นี่แหละงูเขียวเนาะปู่เนาะโอ้เพิ่นมาแต่ไสนี่